รอเลยคนละ สองพัน บาทใกล้เข้ามาแล้วเดือนพฤษภาคมเงินเข้าวันไหนกลุ่มนี้ต้องรู้สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนตามที่พาดหัวข่าวนะคะสำหรับเงินคนละ สองพัน บาทล่าสุดนะคะซึ่งก็จะได้รับกันแล้วนะคะใกล้เข้ามาแล้วรอกันเลยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะเป็นเงินอะไรและใครได้รับกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป และเพิ่มการเสียเวลานะคะก็ตามที่พาดหัวข่าวสำหรับเงิน สองพัน บาทนั้นเป็นเงินอะไรนะคะซึ่งบางท่านนะคะก็ทราบกันแล้วนะคะว่าสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้อนุมัติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไฟเขียวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มที่จะได้รับเงินคนละ สองพัน บาทนะคะก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมและอสสทุกท่านนั่นเองนะคะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นเงินค่าป่วยการนะคะที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติเพิ่มให้นะคะจากปกตินะคะ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะเพิ่มเป็น สองพัน บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสนอนะคะซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมอสสที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องอสมและอสสนะคะจะได้รับเงินจาก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็น สองพัน บาทต่อเดือนเมื่อไหร่นั้นนะคะซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะก็เป็นงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมและอสส ซึ่งในส่วนของงบประมาณนั้นก็เริ่มในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องอสมและอสสก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะได้รับเมื่อไหร่กันแน่นะคะซึ่งหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะคะก็อาจจะมีข่าวดีได้รับเร็วขึ้นก็เป็นไปได้นะคะแต่ณตอนนี้ข้อมูลก็ยังเหมือนเดิมนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ต้องอดใจรอนะคะว่าจะได้รับในเดือนตุลาคมหรือจะได้รับเร็วกว่านั้นและทางช่องจะคอยติดตามข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องอสมและอสสทุกท่านแต่ได้รับกันแน่นอนนะคะส่วนเดือนพฤษภาคมนะคะเงินค่าป่วยการเข้าวันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เช่นเดิมและก็ยังได้รับเงินค่าป่วยการนะคะก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนอยู่นะคะเงินก็จะเข้าให้ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะทุกท่านส่วนแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็อดใจรอนะคะ สองพัน บาทจะได้กันเมื่อไหร่ก็รอติดตามกันนะคะแต่ได้รับกันแน่นอนเพราะ ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมอสสได้รับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ